ผมสงวน พงษ์มณีเพื่อไทยจังหวัดลำพูนในฐานะสมาชิกรัฐสภา ผมโชคดีครับเมื่อวานผมก็ได้เห็น คนที่ผมชื่นชมได้ยินพูดท่านเป็นสวพูดท่านสมชายแสวงการมาวันนี้มาได้ยินท่านผู้อภิปรายเมื่อกี้นี่ก็ดีใจครับ และผมได้พูดต่อ ผมเห็นด้วยท่านหลายเรื่องนะแล้วก็เห็นต่างบางเรื่องบางจุด ผมจะพูดในมิติ ที่บอกว่ากฎหมายรัฐธรรมนูญนี่เป็นกฎหมายสูงสุด อันนี้เป็นมิติแรกเพราะเราพูดเพื่ออะไรครับเพื่อเราจะเจาะที่เจตนารมณ์ของกฎหมายว่าเขียนอย่างนี้มีเจตนารมณ์อย่างไรมิติที่สองเนี่ยมิติคือการสร้างดุลกำลัง ดุลอำนาจของ องค์กรตามองค์คาพยพของรัฐธรรมนูญนะครับ เรื่องนี้ผมเห็นว่าสำคัญมาก ผมคิดว่าการวางน้ำหนัก หรือการให้น้ำหนักอำนาจในองค์กรตามรัฐธรรมนูญเราจะดูจากตรงไหน ท่านประธานครับ ผมดูจากมาตราที่ว่าด้วย256ว่าด้วยการแก้กฎหมาย ในหมวด1มาตรา2เนี่ยพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขเป็นสถาบันที่เราคิดว่า เป็นสถาบันของประมุข แต่เวลาจะแก้เนี่ยฮะ ผู้ร่างรัฐธรรมนูญนะฮะ ท่านฟังผมนิดนึง ท่านให้น้ำหนัก ของการแก้ ของสถาบันเนี่ยจะต้องมีประชามติเนี่ย แต่ท่านกลับไปให้กับศาล กับองค์กรอิสระ องค์กรที่มีอำนาจในการกำกับฝ่ายบริหารและฝ่ายนิติบัญญัติเนี่ย ต้องประชามติเหมือนกัน ในประเด็นนี้เป็นสาระสำคัญที่ผมรังเกียจรัฐธรรมนูญฉบับนี้มากที่สุด เพราะไม่ให้ความเป็นธรรมกับอำนาจอธิปไตย ผมที่จริงมันต้องพูดกันได้ทั้งวันนะเรื่องนี้แต่ผมอยากจะพูดเรื่องนี้ย้ำว่า ถ้ารัฐธรรมนูญแก้ยากขนาดนี้ ผมเป็นองค์กร วิสามัญสามัญนะฮะ กรรมาธิการสามัญเรื่องศาลเนี่ยศาลปกครองบอกว่าอยากจะให้มีสามศาล ให้มัน มีความยุติธรรมมากขึ้นได้กลั่นกรองกฎหมายมากขึ้น ทำไม่ได้ท่านประธานครับเพราะต้องประชามติอะ แก้คุณสมบัติก็ไม่ได้ เอาไปเอามาเนี่ยรัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ยมันคงมาจากฐานคิดของกฤษฎีกาเพราะวันนี้กฤษฎีกาก็ประธานกฤษฎีกาคณะที่1ถึงคณะที่14เนี่ยก็เป็นจนเสียชีวิต ถ้าไม่ลาออกก็ตายเมื่อไหร่ก็ได้เมื่อนั้น นี่คือเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญ ฉบับนี้ที่ผมไม่ชอบเลยและพูดหยาบมากก็ต้องขอโทษว่าผมรังเกียจครับ ท่านประธานครับ 4ฉบับที่เขียนขึ้นมาขอแก้เนี่ย มันน่ารักมาก อันที่หนึ่งเรื่องสิทธิชุมชน น่าพูดมาก เรื่องที่สองคือเสรีภาพของประชาชน เรื่องที่สามเนี่ยคือที่มาของนายกเนี่ยควรจะมาจากสภาเท่านั้น เรื่องที่สี่เนี่ยคืออำนาจของสว ท่านประธานครับ ถ้าเราพูดอย่างนี้แล้วเห็นว่ามันมีส่วนที่เกี่ยวข้องร้อยลัดกันเหมือนห่วงโซ่ใจกลางทั้งหมดมันอยู่ตรงนี้เลย ท่านประธานครับ รัฐธรรมนูญฉบับนี้เวลาเรานำมาใช้เรานำใช้ยังไงฮะ เรายังไม่ใช้รัฐธรรมนูญฉบับนี้เลย กระบวนการเข้าสู่ตำแหน่งก็ไม่ใช้ กระบวนการบริหารจัดการก็ไม่ใช้ เราใช้ตามอะไรครับ การเข้าสู่ตำแหน่งของนายก และการปฏิรูปประเทศเนี่ย เราใช้ตามกฎหมายพ่วงตามคำถามพ่วงฮะ แต่การบริหารราชการแผ่นดินเนี่ย เราใช้ตามบทเฉพาะการ นี่คือรัฐธรรมนูญที่เขียนแล้วไม่ได้ใช้ ท่านดูเรื่องอย่างนี้นะฮะ กฎหมายบริหารราชการแผ่นดินยุติการใช้เมื่อประกาศรัฐธรรมนูญนี้ได้ 2-3 เดือน 6 เมษายน 60 ประกาศใช้ เดือนพฤศจิกา 60 มีคำสั่งม.14 14 ที่รับรองรัฐธรรมนูญนี้เนี่ยออกมา เปลี่ยนแปลงกฎหมายความมั่นคงปี 51 โดยไม่ผ่านกระบวนการมาตรา 81 สถานะของผู้ยึดอำนาจยังเป็นรัฐาธิปัตย์เหมือนเดิม นี่คือรัฐธรรมนูญฉบับนี้ มีรองผู้ว่าราชการจังหวัดที่เป็นพันเอกพิเศษเนี่ยจนถึงพลตรีเนี่ยเต็มประเทศไม่มีใครแตะต้องเลย แล้วเวลาใช้อำนาจทางปกครองต่อส่วนราชการและประชาชนเนี่ยฟ้องศาลปกครองก็ไม่ได้ นี่คือรัฐธรรมนูญฉบับนี้ ท่านดูนะครับเอาเรื่องสว ที่เราจะพูด 2.2 เนี่ยผมจะเน้นเรื่องนี้นิดหนึ่ง รัฐธรรมนูญจริงๆเนี่ยสวมีแค่200ท่านประธานครับ มาจากกระบวนการ ตามมาตรา107ให้เลือกกันเองมา วันนี้พอมีคำถามพ่วงเนี่ยทางผู้ร่างรัฐธรรมนูญก็ยัดเข้าไป150ท่าน แต่เขาเลือกกันเองทั่วประเทศให้เหลือ200คนนะฮะ และท่านประยุทธ์ซึ่งเป็นผู้ยึดอำนาจเนี่ยก็ตั้งกรรมการขึ้นมาให้เลือกเหลือ50คนเห็นไหมฮะสวจากรัฐธรรมนูญหลักเนี่ยก็เลยเป็น250นี่คือหลักฐานยืนยันว่าเราใช้รัฐธรรมนูญเนี่ยเรื่องการเข้าสู่ตำแหน่งที่สำคัญเนี่ยตามกฎหมายพ่วง ท่านครับ พอมาถึง รัฐธรรมนูญที่ใช้อยู่ตรงนี้นะครับ ก็บอกว่าเอาละตามกฎหมายพ่วงเนี่ยถ้าให้ มีการเลือกนายกรัฐมนตรีเนี่ยโดยสวเข้ามาร่วมเนี่ย เพื่ออะไรครับเพื่อปฏิรูปประเทศ ก็ท่านยึดอำนาจท่านก็บอกว่าท่านจะมาปฏิรูปประเทศ พอยึดแล้วมาวันนี้บอกว่าสำเร็จ เพราะว่าจะจบแล้วไม่กี่เดือนนี้ ก็จบแล้วอะปฏิรูปประเทศจบแล้วคณะกรรมการต่างๆสิ้นสุดแล้วก็ยืนยันว่าสภาพัฒน์บอกว่าสำเร็จผมไปอ่านไปอ่านมาอ๋อสำเร็จจริงๆสำเร็จคือคนที่เลือกไปเป็นนายกเนี่ยทำไม่สำเร็จ นั่นหมายความว่าที่ไปที่มาของรัฐธรรมนูญฉบับนี้ออกแบบเสร็จเนี่ยมันยังเสียของเหมือนเดิม เพราะเราไม่สามารถจะกำกับนายกรัฐมนตรีได้เลยไม่ว่าสภาไหน ผมพูดเรื่องนี้เนี่ยให้เห็นภาพว่าการแก้รัฐธรรมนูญทุกครั้งเนี่ยผมเห็นด้วย และผมจะลงมติเห็นชอบทุกฉบับ เพราะอะไรครับเพราะมันจำเป็นต้องแก้ แก้ยากยังไงก็จำเป็นต้องแก้วันนี้พวกผมเหลือ7 เดือนเนี่ยสส แต่สวผมเรียนถามท่านเมื่อกี้ท่านบอกว่าเหลือ20 เดือน ถ้าเราอยู่ครบวาระ ก็แสดงว่าสวเหลือปีเดียว หมายความว่าไงครับจากนี้7 เดือนบวกอีก4 เดือนก็เพราะมันจะต้องเลือกตั้งภายใน45 วัน ก็คือเหลือ1 ปีเหลือ11 เดือนเองครับ แล้ว11 เดือนเนี่ยสวเลือกใครเป็นนายกถ้าหากว่าไปเลือกคนที่มีสสสนับสนุนน้อยกว่าเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยเนี่ย ผมว่า3 เดือนคงจบ เพราะว่าจะต้องเข้าไปร่างกฎหมายวิธีการงบมาแล้ว กฎหมายการใช้เงินแล้วอ่ะไม่ผ่านสภาก็ต้องลาออก ผมก็เห็นว่า มันไม่ถ้ามันไม่แก้ไข272ก็จะมีสภาพบังคับเป็นว่ามันเป็นหมันไปแล้วทำอะไรไม่ได้แล้ว แต่นั่นมันเป็นสถานการณ์หรือเรียกว่าข้อเท็จจริง แต่ข้อเท็จจริงตามกฎหมายเราต้องมีความมุ่งมั่นที่จะยืนยันต่อสภาแห่งนี้ว่า พวกเราที่มาจากการประชาชนที่มาจากรัฐธรรมนูญฉบับนี้ไม่ว่าสวหรือสสเนี่ยเรามาจากรัฐธรรมนูญฉบับเดียวกันสถานะเรายืนตรงนี้เท่ากัน เราควรจะเห็นว่าจำเป็นต้องร่วมกันแก้ไข โดยเฉพาะ มาตรา256เรื่องการแก้ไขที่ท่านไปให้ความสำคัญ ขององค์กรตามรัฐธรรมนูญทั้งหลายเนี่ยเทียบเท่ากับสถาบันพระมหากษัตริย์ จะแก้ไขเปลี่ยนแปลงต้องประชามตินี่ต้องเอาออก มันผงส่งผลกระทบถึงอะไรครับท่านไปอ่านมาตรา20ผู้ร่างเนี่ย ไม่ได้สนใจกฎมนเทียนบานมาตั้งแต่ปี 40 ผมเป็นคนถามเองในที่ประชุมสสร ทุกคนว่าทำได้ทำได้เรื่องว่าด้วยการสืบสันติวงศ์ท่านไปอ่าน กฎหมายกฎมนเทียนบานซึ่งเราไม่มีสิทธิ์แก้ ผู้จะแก้ไขคือสถาบันพระมหาองค์พระมหากษัตริย์เท่านั้น แล้วเราไปเขียนต่างจากนั้นทำไม เริ่มมาตั้งแต่ปี 40 มาบัดนี้ ก็เขียนชัดเจนขึ้น เขียนดีขึ้นแต่ก็ยังมีเหตุการณ์หลายๆเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและจะเกิดขึ้นตามมาเพราะว่าเวลาเราทำอะไรในฐานะนิติบัญญัติเนี่ย เราไม่คำนึงถึง กฎหมายที่เกี่ยวข้อง แล้วร่างกันไปร่างกันมาเกิดปัญหาตามมาเรื่อยๆผมพูดประเด็นนี้ไม่ต้องพูดรายละเอียดเยอะ เพื่อจะบอกท่านประธานว่า ท่านควรเป็นหลัก ในการกำกับดูแลรัฐธรรมนูญฉบับนี้ จุดเด่นของรัฐธรรมนูญฉบับนี้สำหรับผมมีเรื่องเดียว คือการร่างกฎหมายทุกฉบับเนี่ยจะต้องทำสองสภาร่วมกันท่านประธานครับ แม้จะร่างสองสภาร่วมกัน 3-4 วันถึงจบเนี่ยมันจบเลย แต่วันนี้สภาของเราเนี่ยมันเดินเป็นเต่า เพราะอะไรครับวาระหนึ่งวาระสองวาระสามของเราเสร็จแล้ว ก็ไปวาระหนึ่งวาระสองวาระสามของสภาสูงอีกของวุฒิสภาอีก ท่านเห็นไหมครับเราทำซ้ำสองครั้ง แต่คนที่ เข้าไปชี้แจงต่อสภาวุฒิสภาเนี่ยนำกฎหมายฉบับที่ผ่านวาระสามของเราแล้วเนี่ยกลายเป็นว่า กฤษฎีกาเป็นคนนำไปชี้แจงไปเสนอต่อสภา ทำให้สภาวุฒิสภากับเราได้เห็นต่างกันบ่อยๆพอมาตั้งร่วมกันก็สามารถแก้ไขได้ผมอ่านมาตราที่1ของหมวด16เนี่ยกฎหมายทุกวันนี้นะถ้าเป็นเงื่อนไขอย่างนั้นนะครับไม่มีกฎหมายฉบับใดที่ไม่เกี่ยวข้องกับการปฏิรูปเพราะฉะนั้นจัดทำเป็นสองสภาเนี่ยในสมัยประชุมหน้าเนี่ยเราจะได้กฎหมายใหม่ออกมามากมายไม่งั้นไม่เสร็จแน่นอนครับท่านต้องให้รัฐบาลชุดหน้าหยิบขึ้นมาแต่ถ้าเขาไม่หยิบขึ้นมาใหม่ก็ทำอะไรก็ไม่ได้อีกละ ผมพูดประเด็นนี้เนี่ยเพื่อจะบอกว่ารัฐธรรมนูญนี้ต้องแก้ไข ท่านครับ ผมกลับไป เรื่องเดิมที่เรื่องที่ผมบอกว่าสิทธิชุมชน วันนี้หลายจังหวัดนะ มีการก่อสร้าง มีการเสนอโดยองค์กรของรัฐเนี่ยจะสร้างโรงไฟฟ้าขยะ มีการต่อต้านทั่วประเทศแต่ทุก TOR ของการจะสร้างเนี่ยอ้างถึงเป็นนโยบายรัฐบาลหมดเลย ถ้าเป็นอย่างนี้ครับชาวบ้านจะเดือดร้อน เพราะโรงงานไฟฟ้าขยะเนี่ยมันจะมีสองอย่างมีสัญญาสัมปทานเนี่ย25 ปีทั้งนั้นเลย25 ปีเนี่ยท่าน ลูกหลานจะคิดยังไงจะเกิดอะไรขึ้น รัฐธรรมนูญฉบับนี้ เขียนปกป้องสิทธิไว้อย่างชัดเจน ผมคิดว่าจะอ่านให้ท่านฟัง ผ่านท่านประธานไปให้ประชาชนพี่น้องฟังแล้วก็ให้บันทึกไว้ในสภาเนี่ย มาตรา 43 วงเล็บ 5 เนี่ย ได้เขียนสารบัญญัติไว้อย่างนี้นะครับท่านประธานครับ ให้ได้รับสิทธิ์เนี่ยให้สิทธิชุมชนเนี่ยได้รับความคุ้มครองส่งเสริมและรักษาคุณภาพสิ่งแวดล้อม เพื่อดำรงชีพอยู่ได้อย่างปกติและต่อเนื่องในสิ่งแวดล้อมที่ไม่ก่อให้เกิดอันตรายต่อสุขภาพและอนามัยสวัสดิภาพ นี่คือสิ่งที่เขียนอย่างชัดเจน ประเทศเราปกครองโดยการใช้ความเห็นทางกฎหมายฮะถ้ารัฐธรรมนูญเขียนชัดเจนอย่างเงี้ยเป็นสาระบัญญัติชัดเจนเนี่ยมันจะบังคับรัฐให้ตัดสินตามนี้ ที่ผมพูดให้เห็นภาพนี้ว่า นี่แหละคือบรรยากาศของการแก้รัฐธรรมนูญแล้วมันจะต่อเนื่องไปจนถึงเลือกตั้ง ทุกพรรคการเมืองจะเสนอว่าตัวเอง จะแก้รัฐธรรมนูญมาตรานั้นมาตรานี้เพื่ออะไรเพื่ออย่างนั้นอย่างนี้แต่ความน่าเชื่อถือของพรรคการเมืองต่างๆนะพี่น้องต้องดูว่าพูดแล้ว ทำไหม พูดแล้วรับผิดชอบไหม พี่น้องจะได้ตัดสินใจเลือกพรรคที่มีความรับผิดชอบต่อนโยบายของตัวเองเนี่ยมาบริหารประเทศ ผมเชื่อว่า ครั้งหน้าเนี่ยเมื่อมีการเลือกตั้งยังไงก็ต้องมี วุฒิสภาท่านกลุ่มท่านเราเนี่ยทั้งหมดนี่แหละ ผมไม่เชื่อว่าวันนี้เราจะแก้ตรงนี้ได้เพราะมาตรา256มันบังคับไว้ว่าสวต้องมีอย่างน้อยเท่าไหร่ มันจะไม่พอคราวที่แล้วก็ไม่พอ ก็ถือว่ายังได้ปักหมุด แห่งเจตนารมณ์ของพี่น้องประชาชนที่เข้ามาตั้ง 64,000 กว่าคน ว่าเราต้องการแก้รัฐธรรมนูญ ในประเด็นซึ่งพรรคผมแก้ไม่สำเร็จ คราวที่แล้วแก้ไม่สำเร็จนะครับ272เนี่ย ท่านประธานครับ โดยองค์คาพยพของการทำงานนี่นะครับผมว่าเรื่องเสรีภาพของประชาชนเนี่ยค่อนข้างน่าเป็นห่วง สิทธิที่ถูก กำหนดไว้รับรองไว้โดยรัฐธรรมนูญ ท่านประธานครับ แม้เพียงแค่แตะมาตรานั้นว่ากฎหมายฉบับนี้ อ้างถึงมาตราที่เป็นเรื่องสิทธิ์อ้างไปเรียบร้อยอย่างสิทธิของการทำมาหากินมาตรา 40 ก็อ้างแตะมาตรา 40 แล้วเขียนละเมิดจำกัดได้เต็มที่ แต่ลืมอ่านเจตนารมณ์ของ ในส่วนที่เป็นสิทธิ์ของประชาชนในรัฐธรรมนูญที่ตราขึ้นและกำหนดไว้ในรัฐธรรมนูญเนี่ย เขาเขียนว่าไงครับ เขาให้ ตัดสิทธิ์รอนสิทธิ์ อันที่ไม่ละเมิดสาระสำคัญแห่งสิทธิ์ วันนี้กฎหมายทุกฉบับที่ร่างขึ้นมาเนี่ยละเมิดสาระสำคัญแห่งสิทธิ์ทั้งสิ้น ยังมี สารบัญญัติที่แก้ไขโดยท่านอาจารย์ท่านหัวหน้าพรรคผมนี่ครับบอกว่า ให้สิทธิ์ ในการฟ้อง หน่วยราชการหน่วยงานของรัฐรัฐวิสาหกิจส่วนราชการท้องถิ่น ถ้าหากว่าคุณละเมิดสิทธิ์เราเรามีสิทธิ์จะฟ้องที่ไหนฮะ ฟ้องศาลปกครองถ้าเป็นคำสั่งทางปกครองให้ยกเลิกเพิกถอน สิ่งเหล่านี้ผมคิดว่าฟ้องทางแพ่ง ถ้าคุณสร้างแล้วเราเสียหาย เพราะฟ้องอาญาภาครัฐเนี่ยมันยังทำไม่ได้กฎหมายไม่ให้โอกาสเรา เพราะว่ากระทรวงติดคุกไม่ได้ นอกจาก157ท่านประธานครับที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ย ผมกำลังจะบอกว่า รัฐธรรมนูญฉบับนี้มีปัญหา ท่านร่างขึ้นมาเพื่อจะปฏิรูปร่างขึ้นมาเพื่ออะไรครับ เพื่อที่จะไม่ให้ยึดอำนาจแล้วเสียของ วันนี้ไม่เสียของหรอกครับเราได้รู้แล้วว่า ผู้ที่มาจากการยึดอำนาจแล้วอาสาจะมากำกับการปฏิรูปเนี่ย ทำไม่ได้ วันนี้ถ้าผมไม่ได้ท่านประธาน มาเป็นประมุขของฝ่ายนิติบัญญัติ ศักดิ์ศรีของพวกผมเนี่ยแทบไม่เหลืออะไรเลย กฎหมายเลิกอำนาจของสภานะฮะ เราจะไปฟ้องใครได้รัฐธรรมนูญเขียนเลิกอำนาจสภา ไม่ให้เรา ใช้กฎหมายที่เราสามารถที่จะ เรียก คำสั่งเรียกเนี่ย ยกเลิกเราหมดเลย ยกเลิกอำนาจในการตรวจสอบ เงินหลวงมหาศาลเนี่ยหลายล้านล้านเนี่ยเขียนกฎหมายขึ้นมาเขียนขึ้นมาถึง115หน่วยงานน่ะ เป็นกองทุนต่างๆเนี่ยมีเงิน4ล้านกว่าล้านเนี่ย ใช้โดยที่สภาไม่ได้ตรวจสอบเลยครับ นำมา30กองทุน เอามาให้เราตรวจสอบ ท่านไปดู ใครมีเอกสารงบประมาณน่ะดูเล่มที่20ฮะ ไม่มีรายละเอียดอะไรเลยเขียนแต่พันธกิจ และวิสัยทัศน์แล้วก็จ่ายไปตามนั้นอามาพันเตไปตามนั้นนี่หรือครับการใช้เงินหลวง ส่วนราชการเนี่ยทำอย่างนั้นหมดเลยทุกรัฐวิสาหกิจมีทหารเป็นบอร์ดหมด มีประธานเกินเกือบเต็ม แล้วทุกกองทุนที่เก็บเงินโดยหลวงเก็บเงินโดยกฎหมายเนี่ยเงินนอกกฎหมายเนี่ยมีคนของสำนักงบไปให้กำกับดูแลหมด บอร์ดของกองทุนยังมีทหารอีก นี่คือสิ่งที่เราไม่ได้ดู รัฐธรรมนูญเปิดโอกาสมาตราสุดท้ายไปยอมรับให้ท่านประยุทธ์เนี่ย ออกคำสั่งแก้กฎหมายโดยไม่ผ่านมาตรา81แล้วเอามาใช้เต็มแผ่นดินใช้ข้อยกเว้นตามมาตรา13 อย่างนี้เอาไปใช้เงินได้อีกเป็นหน่วยรับงบประมาณอีกเรายอมได้อย่างไร ผมคิดว่าต้องแก้ และเปิดท้ายไว้คนเขียนกฎหมายเนี่ยคงสะดุ้ง ได้เปิดท้ายไว้ว่าคำสั่งแบบนี้เรียกคำสั่งฝ่ายบริหาร สามารถแก้ด้วย มติครม.ได้ครับท่านประธานครับถ้าท่านประธานไปเป็นนายกเนี่ยขอให้แก้ให้นะครับ คนอื่นเป็นขนาดนี้ผมไม่เชื่อ ว่าจะแก้กลัว แล้วผมบอกผ่านไปยังฝ่ายรัฐบาลนะครับพวกท่านที่เป็นสสเนี่ยไปอบอุ้มท่านประยุทธ์จนเป็นไข่ในหิน เราเห็นกับตาในวันที่อภิปรายไม่ไว้วางใจน่ะเห็นชัดว่าท่านทำอะไรกัน แล้ววันนี้ท่านทุกข์ใจมากกว่าพวกผมพวกผมใครจะมาไม่เป็นไรท่านประยุทธ์อยู่ผมยิ่งดีเพราะอะไรครับต่อสู้ง่าย ไม่ต้องไปศึกษามากชาวบ้านเขารู้ก่อนผมแล้ว ผมพูดด้วยความเจ็บปวดแต่จบด้วยความสบายใจเพราะท่านนั่งอยู่เป็นประมุขหวังว่าจะช่วยคุ้มครอง รัฐสภาของเราครับขอบคุณนะท่านประธานครับ
ครับขอบคุณท่านสงวนครับ